ปิดท้ายนะครับ อยากให้ท่านรองเนี่ยเชิญชวนคุณผู้ชมที่ดูอยู่ที่เป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยให้เข้ามาสู่มาตรฐานของ Primary จี เอ็ม พี ครับ เชิญครับ
สิ่งที่เราอยากให้ทำเนี่ยนะคะก็คือผู้ประกอบการเข้ามาหาเราเถอะ เรายินดีแล้วก็เต็มใจเราเตรียมความพร้อมในการที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการทุกรายให้เข้าผ่านเกณฑ์ของ
ครับ
Primary จี เอ็ม พี เรามีทำอะไรบ้างในส่วนของอย.สิ่งแรกเนี่ยเราตั้งทีมที่ปรึกษาหนึ่งทีมหนึ่งอำเภอเลยนะคะ
ครับครับ
เราผนึกกำลังกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงเกษตรในการที่จะเอาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ครับ
โอ ท็อป ทั้งหลายเนี่ยเอส
ครับ
เอ็ม อี ทั้งหลายเอาเข้ามาผนวกกันในการที่จะให้แนะนำเข้ามาทีเดียว เข้ามาหาเจ้าหน้าที่ทีเดียว หรือว่าเจ้าหน้าที่ออกไปแนะนำทีเดียวเนี่ยได้ครบทุกด้าน
ครับ
ทั้งเรื่องของสถานที่ผลิต ทั้งเรื่องของการค้าขาย เรื่องของเกษตร เรื่องของพาณิชย์อะไร เราพยายามที่จะผนวกกำลังเข้ามาให้เป็นหนึ่งทีมหนึ่งอำเภอในการให้ข้อแนะนำนะคะ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเมื่อเราไปตรวจสอบแล้ว อย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นว่าเราไม่ได้มุ่งเน้นว่าคุณทำไม่ดีแล้วเราเอาคุณตายเลย
อ่าครับผมครับ
เอาคุณออกจากระบบไม่ใช่ เราพยายามที่จะเอาคุณกลับเข้ามาอยู่ในระบบค่ะ
ช่วยเหลือครับผม
ช่วยกันคิดช่วยกันพัฒนาว่าทำอย่างไรถึงจะได้สถานที่ที่ดี
ครับ ต้องขอขอบคุณท่านรองมากๆครับที่มาแนะนำฮะให้ผมและคุณผู้ชมได้รู้จักกับ
ค่ะ ค่ะ
มาตรฐานดีๆนะครับที่ชื่อว่า
ค่ะ
Primary จี เอ็ม พี ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ ผมคงไม่ต้องสรุปแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำเน้นนะฮะต่อจากท่านรองก็คืออยากให้ผู้ประกอบการนะครับที่เป็นรายเล็กรายย่อยเนี่ยเข้ามาครับไม่ต้องกลัวครับ ตอนนี้นะครับทางอย.เนี่ยยินดีนะครับที่จะช่วยเหลือทุกๆคนนะครับให้มาเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งดีๆ ที่จะมาร่วมกันนะครับทำให้คนไทยนั้นได้ปลอดภัยนะครับจากการบริโภคนะฮะจากการอุปโภคบริโภค สิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่รอคุณผู้ชมอยู่ใครมาก่อนได้ก่อนครับไปที่อำเภอได้เลย เท่านี้ครับคุณผู้ชมครับก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ